หรือคุณผู้ชมคิดว่ามีตัวไหนที่ดีกว่านี้ในราคานี้คุณผู้ชมลองคอมเมนต์บอกนดุดหน่อยก็แล้วกัน และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะคุณผู้ชมวันที่นดุดได้รีวิว Redmi Note 9 คนแรกๆของประเทศ <laughs> ดีใจจังเลยค่ะคุณผู้ชมอ่ะดังนั้นเราก็ตอบแทนคุณผู้ชมด้วยการไปทดสอบหลากหลายอย่างมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับรู้กันหลายๆคนเนี่ยนดุดพูดก่อนเลยนะก่อนจะรีวิวนะดักคอกันไว้ตรงนี้เลยนดุดเห็นคอมเมนต์มาตั้งแต่สมัย Redmi Note 8 แล้วทุกคนคาดหวังมากไปในราคา 4,999 จริงๆอ่ะตัวมันเองเนี่ยตัวเครื่องมันเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทำได้เกินราคา 4,999 ไปนานมากแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าก็อาจจะมีคนที่อาจจะมองว่าโอ้โหพี่ลองเปิดเกมตรงนี้พี่สุดพลังเท่านี้รับรองมันอาจจะไม่ไหวแน่เฮ้ยฮัลโหลนายนี่มัน 4,999 บาท 5,000 บาทนายจะเปิดเทียบเท่าตัวละ 20,000 หรือ 30,000 ไม่ได้โอเคแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราจ่ายเงินไป 4999 นดุดมั่นใจว่าคุณได้มือถือที่ดีมากๆเครื่องหนึ่งแน่นอนในบนพื้นฐานความเป็นจริงในราคานี้ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอิชอมบ้า Xiaomi คุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่กำลังทำตลาดกันอย่างหนักมากๆในประเทศไทยเราก็คงได้ทราบกันมาแล้ว Redmi Note 8 นั้นก็ได้ตอบรับเป็นอย่างดีรอบนี้เข้ามาพร้อมกับ Note 9 แล้วก็ Note 9 Pro นะคะคุณผู้ชมหลายๆคนก็มีคำถามว่าพี่ครับแล้วมันต่างจากตัวเก่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวดูจะเล่าให้ฟังถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบกันกับตัวของ Redmi Note 8 ที่คนเอามาเป็นประเด็นมากที่สุดก็คงเป็นเรื่องของ CPU ว่า Snapdragon 665 กับเจ้า MediaTek ตัวนี้เนี่ยตัวไหนจะลื่นมากกว่ากันถ้าเกิดว่าให้นดุดตอบแบบง่ายๆนะการใช้งานทั่วไปจากที่นดุดได้ใช้ทั้งตัวของ Redmi Note 8 แล้วก็ Redmi Note 9 ตัวนี้เนี่ยตัวของ Redmi Note 9 ตัวนี้เนี่ยจะมีความไหลลื่นในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดการทำรอมของรุ่นนี้ออกมาเนี่ยนดุดมองว่าดีกว่านะเพราะว่าตอนที่นดุดใช้ตัวของ Redmi Note 8 เนี่ยมันจะค่อนข้างกึกกึกกักกักยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไออาการกึกกึกกักกักอย่างนั้นเนี่ยไม่มีนะแต่เดี๋ยวเรื่องเกมเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเจาะไปดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องประเภทของ CPU เนี่ยนดุดว่ามันไม่ได้แพ้ 665 นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละเรื่องนะครับผู้ชมเริ่มต้นจากการออกแบบก่อนก็แล้วกันการออกแบบของเครื่องนี้เนี่ยออกแบบมานดุดบอกได้เลยว่านดุดลองพกไปถ่ายรูปเล่นไปเล่นเกมอะไรแบบนี้เนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยใหญ่ดีแล้วก็จับถือเนี่ยได้ง่ายมากๆแต่จะมีข้อนิดนึงก็คือตัวด้านหลังเนี่ยยังคงจับรอยนิ้วมือได้ง่ายแม้ว่าเขาอาจจะทำกระจกมาให้ดูเหมือนว่าเป็นกระจกด้านก็ตามแต่ว่าเราก็ยังสามารถจับรอยนิ้วมือได้ง่ายอยู่ดีนะสแกนลายนิ้วมือตรงนี้เนี่ยใช้งานดีมากๆเลยนะครับผู้ชมตำแหน่งของเขาเนี่ยกำลังดีเลยสมมติว่าดูถือแบบนี้แล้วดูแตะดูนะ1 2 3ปึ๊บ นะการตอบสนองของสแกนลายนิ้วมือนั้นเร็วมาก ถ้าเกิดว่าคุณซื้อมือถือระดับแบรนด์ระดับอินเตอร์ระดับนี้แล้วเนี่ยแล้วคุณไปซื้อมือถือมันจะมีคนมาถามดุดว่าแบบพี่ครับยี่ห้อนั้นนี้ที่มันเป็นแบรนด์ที่อาจจะไม่ได้แบบมีชื่อเสียงมากเลยเนี่ยหรืออาจจะแบบไม่ได้ขายต่างประเทศเลยอะพวกนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าคุณภาพมันต่างกันแบบว่าฟ้ากับเหว ตอนนี้เสี่ยวมี่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น inter brand นะครับคุณผู้ชมขายในยุโรปด้วย ขายกันไปหลาย ๆประเทศเลย ชื่อชั้นมันต่างกันเยอะนะคะคุณผู้ชมนะโอเคไหมดังนั้นคุณภาพการใช้งานเนี่ยหรือว่าการออกแบบทุกอย่างมันถูกใส่ใจมาค่อนข้างโอเคนะเราก็เลยมองว่าตรงนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวในเรื่องของการออกแบบมาแล้วก็สแกนลายนิ้วมือตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆส่วนกล้องนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่มันปูดออกมาเนี่ยพอเราใส่เคสปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ปูดแล้วแต่นดุดไม่ชอบใส่เคสไงมันไม่สวยนดุดก็เลยถอดออกมานี่โชว์เครื่องเต็มๆเลยจะดีกว่านะสำหรับเรื่องของ UI นะครับผู้ชมหรือว่าซอฟต์แวร์ที่ครอบทับตัว Android อย่าง MIUI 11 รอบนี้เนี่ยตัว Redmi Note 9 ตัวนี้นะครับผู้ชมก็ยังเลือกใช้ MIUI 11 อยู่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีแผนการอัปเดตตัวของ MIUI 12 ให้เร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนะผู้ชม คือตัวนี้จะเป็น Android 10 ใช่ไหมครับผู้ชม แต่ว่าตัว MIUI ของเขาเนี่ยจะยังเป็นตัวของ MIUI 11 อยู่ ซึ่งเขาก็มีแผนที่จะอัปเกรดตัว MIUI 12 ให้ด้วยนะรอดูได้เลยตรงนี้แต่อาจต้องใช้เวลาหน่อยนะ อันนี้ก็ต้องมารอดู ในราคานี้เนี่ยตัวเข็มทิศก็มี gyroscope ก็มีเซ็นเซอร์ก็ให้มาครบนะครับผู้ชมเราก็เลยมองว่าโอ้ถ้าคุณจ่ายไปราคานี้ก็ถือว่ามันก็คุ้มแล้วอ่ะถึงมันจะเด๋อๆไปบ้างนิดหน่อยเนี่ยในความเป็นจริงในการใช้งานเนี่ยแต่ว่ามันก็ถือว่าคุ้มมากเลยเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีปัญหาตลอดในการใช้งานขนาดนั้น ส่วนตัวนดุดเนี่ยตัวนี้ใช้มานดุดไม่ได้เจออะไรที่รู้สึกว่าปวดหัวเลยนะแต่ว่าเราแค่พูดเผื่อเพราะว่า MIUI 11 เนี่ยใครที่ใช้งานก็คงพอจะทราบแนวทางการทำงานประมาณนี้อยู่แล้วว่า MIUI 11 มันยังมีบั๊กอยู่เหมือนกันสำหรับเรื่องของจอภาพนะครับผู้ชมนดุดก็ไปอ่านคอมเมนต์มาหลายๆคนมองว่าสีจอของเขาเนี่ยเข้มเกินไปเฮ้ยนดุดเพิ่งเคยได้ยินอะไรแบบนี้เหมือนกัน ถามว่าเข้มเกินไปไหมมันก็เข้มแหละ มันเป็น IPS ที่มีการปรับสีมาเนี่ยคือสีเนี่ยมันนดุดกล้าพูดนะมันใกล้เคียงมากกับพวกกลุ่มของ OLED มากเลยสีนะสี แต่ว่าการแสดงผลสีดำเนี่ยมันก็ยังแตกต่างจากพวกกลุ่มของจอ OLED อยู่ดี แล้วก็การสู้แสงแดดก็ยังแตกต่างกับการสู้จอแบบพวกกลุ่ม OLED อยู่ดี แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่าสีไม่สวยก็คงเป็นไปไม่ได้นะ อันนี้ก็ชอบมากๆ ใครที่ชอบเล่นจอภาพก็คงจะรู้นะดุดก็อาจจะเปรียบเทียบได้ว่าสีจอตัวนี้เนี่ยมันมีความเหมือนจูนสีมาใกล้เคียงกับพวก Adobe RGB เลยก็คือสีมันจะเข้มๆนะสีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยสวยมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก LCD ทั่วไปที่ราคานี้เนี่ยอย่างแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะทำสีได้ขนาดนี้เลย ดังนั้นเราก็กล้าบอกเลยว่าสีสันจอมันสวยมาก คุณจะไปดู Netflix แบบว่าเต็มรูปแบบเนี่ยอันนี้ก็ดีเลยนั้นอยู่ที่คุณผู้ชมจะชอบนะส่วนเรื่องลำโพงดังดีนะ ดังเลยแหละ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ออกมาแล้วเนี่ยนะดุรู้สึกว่ามันทำออกมาดีหลาย ๆ อย่างเลยอะคือถ้าจ่ายราคานี้นะดุก็ยังไม่รู้เลยจะเอาใครมาให้ฮาร์ดแวร์ที่ดีกว่านี้ได้อะคุณผู้ชมลองพูดชื่อมา คุณผู้ชมลองพูดชื่อมาเลย 4,999 บาทเนี่ยคุณว่ามันมีอะไรที่ให้ดีกว่านี้ได้บ้างอ่ะพูดมาเลย สีจอแบบนี้ความละเอียดจอของเขาเนี่ยก็เป็น Full HD สีแบบนี้ด้วยเนี่ยลองหามาคิดว่ามีอะไรดีกว่านี้อีกในราคานี้CPU ก็ดีด้วยนะ พูดถึงเรื่อง CPU นะครับผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยจะสามารถทำงานได้ดีอย่างมาก เวลาคุณเข้าอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าไม่ได้ช้าเกินไปนะ เทียบกันกับ Snapdragon 665 เนี่ยเราว่าตัวนี้อาจจะดูนิ่งกว่านะในเรื่องของการตอบสนองในการใช้งาน อย่างเวลาเราเข้าแอปพลิเคชัน Lazada อย่างเงี้ยนะครับผู้ชมมันก็ใช้เวลาโหลดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง การตอบสนองในการใช้งานของ CPU ทั่วๆไปเนี่ยถือว่าทำได้ผ่านเลยแหละนะค่อนข้างดีมากๆเลย แต่ว่าหลายๆคนจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าใช้งานทั่วไปโอเคแล้วเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนั่นดูขออนุญาตตัดภาพ Gaming Test เข้ามาเลยก็แล้วกันนะสำหรับการเล่นเกมนะผู้ชมก็จะต้องมีคนเอาไปเปรียบเทียบกันกับตัวเก่าอย่าง Redmi Note 8 ว่าถ้าเทียบกันกับ Snapdragon 665 แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าให้นดุดพูดเนี่ยนดุดก็บอกเลยว่านดุดไม่รู้นะว่าอะไรปรับสุดอะไรได้มากกว่ากันนดุดจำไม่ได้แล้วแต่ความไหลลื่นของ frame rate หรือว่าเวลาเราเล่นเกมแล้วมัน smooth แบบว่าไม่มีการติดขัดหรือว่าภาพสวยกว่าเนี่ยตัว Snapdragon เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าอยู่เล็กน้อยนะเพราะว่า 665 กับตัวนี้มันไม่ได้หนีกันมาก แต่ถ้าให้พูดถึงการเล่นเกมเนี่ยนดุดว่าตัว 665 เนี่ยแอบดูมีภาษีที่ดีกว่าในเรื่องของความเนียนตาเวลาเราเล่นเกมต่างๆ การควบคุม frame rate การใช้รายละเอียดต่างๆ ของตัวเกม คุณผู้ชมอาจจะมองแค่ลื่นนะบางคนบอกโอ๊ยพี่ผมใช้ Snap รุ่นนี้เปิด Blade and Soul สุดลื่นหมด คุณไม่รู้อะไร คือถ้าเกิดว่ารุ่นที่มันแพงมากๆจริงๆเนี่ยหรือว่าดีมากๆเนี่ยภาพมันต่างกันมากเลยทีเดียวความสวยงามของภาพ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นเราจะมองแค่ว่าโอ๊ยมันไม่กระตุกเฉยๆอันนี้ก็ใช่ แต่ว่าตัว MediaTek เนี่ยมันก็ทำออกมาดีนะครับผู้ชมเพียงแต่ว่าเวลาเราเล่นเกมจริงๆเนี่ยนดุดยังมองว่าตัว GPU ของ Mali เนี่ยมันยังมีความเนียนตาสู้ของ Adreno ไม่ได้ ถ้าเทียบกับ 665 นะก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ถ้าเทียบกับพวก 710 712 เนี่ยนดุดว่า Adreno น่าจะทำได้ดีกว่าตัว MediaTek ตัวนี้นะ G85 ดังนั้นใครที่คิดว่าเล่นเกมแบบปานกลางนะไปถึงค่อนข้างสูงนิดนึงเนี่ยเราว่าตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจริงจังกับมันนิดนึงเนี่ยนดุดว่า Snapdragon อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในเรื่องของการเล่นเกมนั่นเอง แต่ถึงกระนั้นแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า MediaTek ตัวนี้เขาก็มีข้อเด็ดอีกข้อหนึ่งก็คือเขาสามารถควบคุมความร้อนได้ดีกว่า Snapdragon เยอะมากๆ ดังนั้นใครที่แบบว่าเล่นเกมแล้วต้องการหนึ่งเลยเครื่องไม่ร้อนมาก 2 ประหยัดแบตกว่า MediaTek ตัวนี้จะประหยัดแบตเตอรี่ได้มากกว่านะ MediaTek ตัวนี้เล่นเกมแบบปานกลางถึงสูง แบตเตอรี่ทนมากนะอึดเลยแหละถ้าเทียบกับ Snapdragon รุ่นที่เป็นซีรีส์600 เนี่ยแล้วก็ตัวของความร้อนเนี่ยน้อยกว่าเยอะมากจริงๆ คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยสัมผัสได้เลยว่าน้อยกว่าเห็นได้ชัดนะ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแหละจะเลือกว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ส่วนเรื่อง ROM RAM นะครับคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยให้ ROM มาตั้งแต่รุ่น 64 กิกไปถึง 128 กิกก็จะมีคนถามว่าพี่ผมควรซื้อ 128 กิกไหมหลายๆคนอาจจะมองว่าผมควรจะซื้อ 128 ไปเลยกลัวใช้ไม่พอ แต่ว่ารุ่นนี้เขาเพิ่ม Memory Card ได้ดังนั้นนดุก็เลยมองว่าคุณซื้อ 64 ดีกว่า แล้วก็ว่าคุณอยากจะเพิ่มตามซื้อ 128 นะ คุณก็ไปซื้อ Redmi Note 9 Pro แบบ 64 แล้วเพิ่มเมมเอาดีกว่าอันนี้พูดจริงๆนะ ดังนั้นคุณผู้ชมก็คงพอจะทราบในเรื่องของการใช้งานต่างๆแล้วเนาะ การใช้งานแบบพวก ROM การเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ SD card ในการช่วยเหลือตรงนี้ได้ ส่วนเรื่อง RAM นะก็ให้มาที่4 กิกนะ RAM 4 กิกก็ถือว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วกับมือถือราคา 5,000 ของ Android ณ เวลานี้ในปัจจุบันไม่มีข้อพิจารณาหรือข้อติเตียนอะไรนะ เรื่องกล้องถ่ายภาพนะครับคุณผู้ชมมีคนถามมาเยอะเลยว่ามันดีขนาดไหน เรากล้าพูดเลยว่าในมือถือ 5,000 เขาถ่ายรูปไม่แพ้ใครเลยสักคนเดียวอ้าวโดนด่าว่าอวยแน่ๆก็แล้วแต่ก็มันพูดยากคุณผู้ชม คุณดูมือถือ 5,000 บาทนะในการโฟกัสต่างๆ 5,000 นะมองให้เป็น 5,000 นะอย่าแบบไปแบบโอ้โหอลังการเวอร์ไปเทียบกับหมื่นสองหมื่นคุณดูมือถือ 5,000 คุณดูถ่ายรูปออกมา แล้วคุณดูความคมชัด คุณดูสีสันของเขานะ ทำออกมาได้แบบว่ายอดเยี่ยมมากๆ สีสันดีการประมวลผลก็ถือว่าเร็วในระดับที่ใช้ได้เลยในราคานี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ได้ดูก็ไปลองถ่ายอะไรมาหลากหลายอย่างนะ โดยเฉพาะตัวของกล้องหลังกล้องวิดีโออะไรอย่างนี้เนี่ยนะจัดมาให้หมดความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านนะ มีโหมด Portrait ถ่ายภาพคนได้ กดปุ่มนี้ปุ๊บจะกลายเป็นภาพแบบกรอบภาพยนตร์ อันนี้ก็เป็นแนวยาว ใครจะชอบก็แล้วแต่นะ มีโหมดกลางคืนด้วยนะ บางแบรนด์ 5,000 บาท เอากลางคืนออกไปด้วยนะ ไม่รู้จะออกไปทำไม มันควรจะมีถือว่าเป็นพื้นฐานมากๆ แล้วก็โหมด Professional สามารถใช้ได้ทั้งเลนส์ macro เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ปกติด้วยนะ 3 เลนส์เลยใช้ได้หมด กล้องก็ให้มาครบหมด คุณอยากได้ Ultra Wide เขามีให้ คุณอยากถ่ายธรรมดามีให้ คุณอยากถ่ายตื้นลึกมีให้ คุณอยากถ่าย macro เขามีให้ มีให้ครบทั้งหมดเลยนะ เรามาดูตัวอย่างถ่ายภาพนิ่งกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้ไปถ่ายมาที่กลางแดดสวยไหมคุณผู้ชม อันนี้คือมือถือ 5,000 บาทนะ เจ๋งมากๆเลยทีเดียวสำหรับสีสันแล้วก็โหหลายๆอย่างทำมา 5,000 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นการถ่ายภาพบุคคลนะของกล้องหลัง Redmi Note 9 นั่นเองนะ ตัวนี้การตัดขอบเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้เนียนมากสักเท่าไหร่นะ อันนี้ต้องพูดกันเลย มันจะมีบางส่วนที่อาจจะคมนะกริปเนี่ยตรงนี้มุมล่มเนี่ยคมมาก แล้วก็ตัว skin tone เนี่ยกล้องหลังตัวนี้จะถ้าสู้อยู่ในแสงแดดเนี่ยอาจจะมืดไปนิดหน่อยนะ อันนี้ถ่ายย้อนแสงด้วยแหละ แต่ว่าเราว่าทำได้ดีมากแล้วนะ นี่คือถ่ายย้อนแสงนะครับผู้ชมด้านหลังเนี่ยใช้โหมดย้อนแสงถ่ายมาเนี่ยคุณเห็นว่ารายละเอียดของตัวด้านหลังเองก็ทำมาได้ดี จะเสียต้องตัดขอบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะ อันนี้ถือว่าเป็นการยอมรับได้แล้วก็การถ่ายออกมาก็ดูสวยงามดี อีกทั้งนดุดยังชอบลูกเล่นนะลูกเล่นในการแต่งภาพของเขาเนี่ยรูปนี้เนี่ยเราสามารถไปที่คำว่าฟิลเตอร์แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนท้องฟ้าได้ ซึ่งก็จะให้อารมณ์ของตัวรูปภาพที่เปลี่ยนไปตามสีของท้องฟ้าที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะอันนี้เปลี่ยนละเป็นฟ้าโปร่ง ฟ้ายังมีโปร่งนั่นมันฟ้ายังมีหม่น มีหมดเรืองแสงนี่ก็มีพลบค่ำอะไรเงี้ยคุณผู้ชมก็จะให้ความรู้สึกของภาพที่แตกต่างกันไป แล้วก็สามารถลดได้ด้วยนะว่าเราอยากจะได้เยอะหรือว่าอยากได้น้อยมากอะไรเงี้ยคุณผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ ความเร็วในการตอบสนองก็โอเคนะทัชสกรีนใช้ได้เลยทีเดียว เรามองว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ทำออกมาคุ้มค่าอยู่แล้วตระกูลของ Redmi Note เนี่ยต่อให้ทุกคนอาจจะมีข้อที่อาจจะรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ก็ตาม แต่ว่าในความรู้สึกของเราที่เป็นนักรีวิวเนี่ยเราบอกเลยว่า 5,000 บาท จับมาก็หลายรุ่นหลายยี่ห้อเนี่ยไอ้นี่มันก็ดีจริงๆอ่ะ ถ้ามันไม่ดีก็บอกมันไม่ดี <laughs> แต่จะให้พูดว่ามันไม่ดีก็ไม่ได้เพราะคุณจ่าย 4,900 แล้วคุณทำได้หลายอย่างมากอ่ะอันนี้พูดจริงๆนะเนี่ยว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ว่าก็แล้วแต่คุณผู้ชมแหละเพราะความคาดหวังของแต่ละคนมันก็ต้องพูดตามตรงว่ามันอาจจะไม่เท่ากันนะมีความฟุ้งฟริ้งนะปรับโหมดมีฟิลเตอร์อาหารทิวทัศน์อะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนที่เคยใช้ตัว Xiaomi แล้วอาจจะไม่ทราบนะคะก็คือเวลาเราดันภาพขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะมีโหมดแชร์คุณผู้ชมซึ่งทาง Xiaomi เนี่ยมีการจับมือร่วมกันกับทาง Oppo Vivo แล้วก็ Realme นะอีก3แบรนด์รวมเป็นทั้งหมด4แบรนด์และอีก3แบรนด์นั้นก็มีฟีเจอร์นี้เหมือนกันคือการแชร์ภาพไปหากันได้โดยผ่าน Wi-Fi Direct ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มแต่อย่างใดสมมตินะดูอยากจะส่งไปให้ vivo เนี่ยแค่กดปุ๊บอีกฝั่งกดรับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าเขามีมาให้นะจ๊ะ ส่วนงานวิดีโอนะครับผู้ชมอันนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ภาพนิ่งจริงๆเนี่ยคุณจะต้องถ่ายด้วยเลนส์ Ultra Wide ภาพของตัววิดีโอเนี่ยจะสามารถกันสั่นได้ดีกว่าการใช้เลนส์ปกติเยอะมากฮะใครอยากได้กันสั่นต้องถ่ายด้วยเลนส์ Ultra Wide นะส่วนสีสันนะดูว่าติดฟ้าไปนิดนึงนะมันจะออกฟ้าๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเดี๋ยวนี้การปรับแต่งวิดีโอนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆอาจดูวิดีโอต่อมานะคะเทียบกันกับเลนส์แบบปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าสีสันน่ะสวยดีแต่ว่าภาพนั้นมันมีความสั่นไหวมากกว่าตัว Ultra Wide อย่างเห็นได้ชัดซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วจะชอบแนวไหนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ต้องเดินเยอะๆหรือต้องการใช้กันสั่นก็ใช้เลนส์ธรรมดาก็ได้นะสีสันเขาจะดีกว่าเล็กน้อยรายละเอียดเขาดีกว่าแต่ถ้าเป็น Ultra Wide ก็จะนิ่งกว่าในการถ่ายวิดีโอนั่นเองนะส่วนของกล้องหน้าเนี่ยถือว่าน่าประทับใจนะคะโดยเฉพาะโหมด HDR อันนี้เป็นโหมด HDR ก็คือโหมดย้อนแสงจะเห็นว่านดุต้องเอามือมาบังเพราะว่ามองไม่เห็นเลยจนต้องเอามือมาบังเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาสามารถที่จะทำให้ข้างหลังเนี่ย เห็นรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็สีสันแล้วก็รายละเอียดของตัวคนของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกแบบว่าทำให้หายไปเลยนะอันนี้คือดีมากกล้องหน้าณดุจในเซียนเรื่องกล้องหน้ามากคุณผู้ชมบอกเลยนะ ถ้าอันไหนถ่ายสวยเนี่ยณดุจจะพูดได้ง่ายมากอันนี้คือถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเลยโหมด HDR ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าพอใจมากๆอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นเราก็บอกได้เลยว่ากล้องหน้าถือว่าผ่านเช่นกันนะเอาละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองแบตเตอรี่รุ่นนี้อึดกว่า Redmi Note 8 อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคุณผู้ชมอ้าวทำไมเด้งออกมาเอามีอัปเดตนะอึดกว่าตัวของ Redmi Note 8 อย่างเห็นได้ชัดหากคุณต้องการจะดู Netflix เป็นเวลานานๆต่อเนื่องหรือว่าคุณอยากจะใช้งานเกมที่อาจจะไม่ต้องแรงที่สุดแต่ว่าต่อเนื่องหน่อยเนี่ยนดูบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากแล้วก็ในหัวชาร์จของเขาเนี่ยคุณผู้ชมนี่นดูใช้จริงเดี๋ยวดึงออกมาให้นี่เห็นไหมเสียงดึงชัดเจนหัวชาร์จของเขาเนี่ยก็ยังเป็นตัวชาร์จเร็วด้วยซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแถมมาให้ในกล่องเลยในขณะที่ตัว Redmi Note 8 ตัวเก่านั้นไม่ได้แถมดังนั้นถามว่าคุณจะซื้อ Note 8 หรือ Note 9 นดุดมองว่าถ้าคุณแบบว่าไปใส่ใจเรื่อง frame rate ของเกมนิดนึงเนี่ย Redmi Note 8 อาจจะดีกว่านิดหน่อยนะไม่เยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองว่านี่ชาร์จเร็วก็มีให้นะ ราคาก็ดี 4,900 กล้องอันนี้ดูดีกว่านิดนึงนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าแหละก็ต้องบอกว่าอัปเกรดแล้วพัฒนาขึ้นมาแล้วก็แบตเตอรี่ทนกว่าอย่างเห็นได้ชัดคุณจะดูหนังคุณจะเล่นเกมอันนี้อึดมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมสรุปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับ Redmi Note 9 หรือว่า Redmi Note 9 เนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นมือถือสุดคุ้มมันก็พูดได้เต็มปากก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมว่าความคาดหวังของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เท่ากันบางคนอาจจะคิดว่า 4,900 โอ้โหผมต้องเวอร์วังอลังการตรงนั้นนะดุก็คงช่วยอะไรไม่ได้เพราะในความรู้สึกของนักรีวิวอย่างเราเนี่ย 4,900 ตัวนี้คือทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้วเพียงแต่ว่าเรื่องเกมเนี่ยตัว G85 อาจต้องรออัปเดตเพราะอย่าง ROV เนี่ยก็เปิด 60 เฟรมไม่ได้อันนี้ก็ต้องรออัปเดตหรืออาจจะไม่มีด้วยอันนี้ดุก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเนาะก็ทำให้คอเกมอาจจะมีตำหนิติติงตรงนี้ไปบ้างนิดนึงนะทัชสกรีนนะดุว่าอยู่ในเกณฑ์คล้ายๆ Redmi Note 8 นะก็คือถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวนะคุณผู้ชมแบตเตอรี่อึดทนทานกล้องนะดุว่าสวยนะสวยเลยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็งานวิดีโอนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ามีการสั่นให้แต่นะดุว่าตัวนี้จะเก่งเรื่องภาพนิ่งมากกว่าวิดีโอถือว่าพอใช้ได้โอเคไหมแล้วก็ตัว 60 เฟรมของวิดีโอตัวนี้ก็จะอัดไม่ได้ด้วยเมื่อเทียบกับ Redmi Note 8 บางคนบอกว่าตอนนี้ผมซื้อ Redmi Note 8 มาตอนแรกเขาก็ไม่อัปเดตพี่เดี๋ยวสักพักนึงเขาก็อัปเดตอ่ะอันนี้ก็รับไว้พิจารณากันด้วยละกันนะคุณผู้ชมใครที่กำลังจะซื้อแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่นะดุกล้าพูดเลยว่า Redmi Note 9 หรือ Redmi Note 9 ตัวนี้เนี่ยมันดีมากจริงๆคุณผู้ชมและเราก็อยากจะแนะนำให้ซื้อจริงๆในราคานี้เพราะนดุดก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรที่ดีกว่านี้แล้วหรือคุณผู้ชมคิดว่ามีตัวไหนที่ดีกว่านี้ในราคานี้คุณผู้ชมลองคอมเมนต์บอกนดุดหน่อยก็แล้วกันเรามาแชร์ความเห็นร่วมกันคุณผู้ชมผิดพลาดประการใดช่วยเหลือกันนะสร้างสังคมที่ดีขึ้นมาคุณผู้ชมหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นดุดด้วยแล้วกันนะจ๊ะถ้าเรายืนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงแล้วก็คุณจะใช้มือถืออย่างมีความสุขมากๆเลยเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทดสอบการอัดวิดีโอด้วยโหมด Ultra Wide นะคะคุณผู้ชมนี่ ถ้าเกิดว่าเป็น Ultra Wide เนี่ยมันจะกันสั่นได้ด้วย โอ้แดด ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะสามารถต้านทานแดดได้อีกนานแค่ไหนนะจ๊ะวัยรุ่นแต่ที่รู้ตอนนี้คือร้อนมากๆเลยนะอ่ะเห็นไหมนี่จะ Ultra Wide กันสั่นได้นะจ๊ะ ถ้าเป็นเลนส์ธรรมดาเนี่ยก็ต้องบอกว่าการกันสั่นก็จะไม่ดีเท่ากับพวกเลนส์แบบ Ultra Wide นะแต่ว่าสีสันของวิดีโอก็ถ้าเทียบกับมือถือ 5,000 บาทเรามองว่ามันโอเคมากๆนะคุณต้องมองให้มันเป็น 5,000 อ่ะคุณอย่าแบบไปอลังการเวอร์วังแบบโอ้โหพี่ตัวนั้นแบบ 8-9 พัน 10,000 อะไรอย่างงี้นะตัวนี้ 5,000 เราว่าทำออกมาได้ดีมากแหละ แต่ว่าในระหว่างที่เราถ่ายวิดีโอเราเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้นะต้องเลือก ทดสอบการอัดวิดีโอนะคะ ด้วยกล้องหน้า โอ้โห สีสันดีมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกไปที่ย้อนแสงหน่อยๆปุ๊บเขาก็อาจจะสูญเสียรายละเอียดลงไปได้นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยมือถือ 5,000 บาทเนี่ยนดุดมองว่าตัวนี้มันดีมากๆ ไม่น่าเกลียดเลยคุณผู้ชม